อีกที่ครับ แหล่งปล่อยไก่ครับอีกที่ตรงนี้จะเยอะหน่อยครับไก่เล็กกำลังโตครับ อันนี้คือคนเลี้ยงครับกำลังโตครับ ชุดนี้จะเป็น สารภีหนุ่มโรงหมี่นะครับ แล้วก็มีโกเซ้มบางแม่ครับ ชุดนี้ ไก่เยอะอยู่นะครับแต่มันอยู่ในป่าครับไม่ออกมา
ไปวงตัวผู้อยู่ไสวโอ้นี่แหละ แต่ว่าตัวผู้มันสองตัวนี่
ตัวผู้จงไว้เด้อเดี๋ยวจะเอาไปขายให้ตัวแม่ขายกิโลด
ไปอยู่กับตัวแม่ทั้งคน
ละตัวผู้เดี๋ยวผมเอาไปขายให้มันใหญ่ก่อนผมจะขายตัวละ400-500ก็มาเอาโลด มันจะตีกันให้เบิ้งอยู่นะ
แต่น้ำตะก้อนเขาแห้ง
นะครับกำลังโตครับ มีตัวหนึ่งโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วแต่มันไม่มาครับ
น้ำกินจะเหยียบขวมเบิด
จุดนี้กำลังโต
เอา แล้วหลายนกพิราบ นกพิราบลงนกน้อย
นะครับทีนี้
กินมันพวดพวด เอางัวมาลามให้มันบ่มาลาม
กำลังโตครับชุดนี้
นี่โม่แม่เดิมไอ้ต้นนั่นเหลือตัวเดียวน่ะ
ตัวหนุ่มนะครับชุดนี้
ลูกสามตัว
เอาไปขายกิน
ไปชักนี่ตัวดำมัน
เอาไปขายกิน จงมันไว้ดอกจงไว้แต่ไก่ตี
<laughs> ไปเป็นตัวแม่สองตัวนี่นั่นนี่ตัวผู้เด้
ไม่เยอะครับไก่ประมาณเกือบ 100 ตัวครับอยู่ในป่าอีกประมาณอีก
งูน้อยบ่ทันหู
ครึ่งต่อครึ่งครับอยู่ในป่า <laughs> สวยๆครับชุดนี้
ยิบหนึ่งมันไปน้ำแม่ทั้งพุ่นแม่ละหกแม่ละเจ็ด งูนี่มาทั้งนี้
มันจิกตัว
กอดกันไว้ไว้ ไอ้เนี่ยตัวลงเลยเฮ้ยยังไงเนี่ย